สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ วันนี้เราจะมาทดลองเปิดกล่องนะคะ ของเกม Clash Royale นะคะ ก็คือ จันสะสมไว้นะ จนกระทั่งมันมีกล่อง เป็น เมจิเชียล นะคะ แล้วก็เป็นแบบเป็นกล่องทองทั้งหมดเลยนะ คือสะสมกะว่าเอาไว้เปิดให้เพื่อนๆดูพร้อมกันทีเดียวทั้งหมดเลยนะคะ จริงๆจันอัดเอาไว้แบบเป็นประเภทกล่องทองล้วนๆแบบเนี้ยหลายคลิปแล้วนะ เอาไว้เดี๋ยวจันมีเวลาจันจะรวบรวม มาเรียงต่อๆกันเยอะๆเป็นแบบทีเดียว 30-40 กล่องไปเลยเนาะ ก็วันนี้เรามาลองเปิดกันก่อนเลย นี่จะเริ่มเปิดกล่องไหนดีก่อนดี เอากล่อง เมจิเชียล ก่อนเลยเนาะ โอเค ดูสิได้อะไรลุ้นๆ ได้ทอง 347 โอ้ย ได้บาบา มีเยอะมากแล้วอยู่นะคะ มิเนียน กอบลิน จะได้การ์ดแรบ้างไหมอ่ะ ได้แต่การ์ด common นะคะตอนนี้ เอ้ย ได้ rare เป็นตัวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย epic เย้ อยากได้นานแล้วนะคะ แม่มดเป็นเวล1มานานมากแล้ว คราวนี้มาถึงทอง ทองก็ได้ประมาณนี้นะ แบบถ้าเป็นกล่องทองก็ได้ทองประมาณ100กว่าๆนะคะ ได้บาบาเยอะนะเนี่ย ไอ้แคนนอนนี่จันได้เยอะมากเลยนะ แต่จันไม่ค่อยใช้มันนะ จันเลยไม่ได้อัพแบบมันก็กอง อยู่เยอะเลย อันนี้ได้แค่120ทองเอง เนี่ยดูสิได้บาบาแบบเกือบทุกกล่องเลยนี่ขนาดเป็นกล่องทองนะ คือจันมีความรู้สึกว่าบางทีกล่องทอง มันก็ แต่มันก็ยังดีกว่ากล่องเงินนะเนาะ เพราะว่ากล่องเงินเนี่ยบางที <laughs> ของที่เปิดได้นี่แบบว่าอ่อนด้อยกว่ากล่องไม้อีกนะคะ วันนี้มาอัดหน้าบ้านนะคะ ก็เลยอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ทำใจนิดนึงเนาะ เย้ Inferno อุ๊ย เราจะอัพดีไหมอะ เป็นเวล3 เดี๋ยวคิดดูก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเกมนี้จันไม่ค่อยได้เล่นนะ คือจะเข้ามาแบบวันหนึ่งก็มาเล่นแค่ให้เอา ไอ้ตัว ที่เขาให้สะสมมงกุฎครบ10อันนะคะ แค่นั้นเลย เย้ ได้น้องขวาน ถ้าอัพก็จะกลายเป็นเวล4ใช่ไหม หรือยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะคะ เปิดกล่องก่อน กล่องไม้ เชื่อไหมกล่องไม้บางทีก็ฟุกๆได้ของดีก็มีเหมือนกันนะ อึ๊บ อึ๊บ ขาดอีกแค่2อันจันชอบใช้นะคะไอ้กระท่อมกอบลินอันเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูซิว่า ค่าอัพของ เดี๋ยวนะ ถ้าอัพแม่มด 400อะไรดี อ๋อ ถ้าอัพขวาน 1,000 เก็บไว้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวค่อยอัพ โอเค เราไปเปิดดูอีกชุดหนึ่งกันนะคะ เป็นกล่องทองล้วนนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นอันที่จันเปิดทิ้ง เคยเปิดทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็จันอัดหน้าจอไว้นะ ก็เลย คือจันชอบทำแบบเนี้ย คือสะสม ให้มัน <laughs> มีเยอะๆก่อนนะคะ เราค่อยเปิดพร้อมกันทีเดียวทั้งหมดเนาะ เพชรนี่ยังไม่เคยใช้เลยนะ แม้แต่เม็ดเดียว ได้อะไรเอ่ย มัสเกเทีย เนี่ยกล่องทองบางทีแบบได้ของแรมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ได้ทอง 147เทสลานี่ก็ได้มาเยอะนะ เฮ้ย ได้หมูอ่ะ กระท่อมบาบาก็ชอบนะ อยากได้ อยากได้ ได้อะไร ทอง 142เทสลานี่ก็ได้เยอะนะเซตนี้ เนี่ยสังเกตดูสิ สัญญาณเน็ตจันช่วงเนี้ยเน่ามากเลยอ่ะ แบบ ทั้งตอนเล่น Clash of Clans ด้วยนะ ชอบขึ้นสัญลักษณ์แบบเนี้ย ถามหา Wi-Fi ตลอดเลยนะ ได้การ์ดโครงกระดูกมันไม่เคยใช้เลยอะ ไม่เคยอัพเลย ไอตัวอุ้มระเบิดนี่โหดดีเหมือนกันนะ คือเวลาเจอคนที่แบบเขาเอาตัวเล็กๆมาเยอะๆอ่ะ เนี่ยใช้ตัวอุ้มระเบิดนะคะดี เทสลานี่จันก็ได้มาหลายใบแล้วนะ ยังไม่ได้อัพเลย เพราะว่า ไม่รู้สิ ขนาด Inferno จันยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ ก็ได้มาแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เราจะอัพอะไรดี ได้ไอ้นี่มา เราจะอัพแม่มดไหมคะ เนอะ แต่ถ้าอัพแม่มดนะ อัพแม่มด 400 มันก็จะไม่พออัพน้องขวัญ เพราะว่าน้องขวัญ 1,000เนี่ย เลือกอะไรดีอ่ะ คือส่วนใหญ่จันก็จะใช้ แม่มด นะ ในเนี่ยแม่มดใช้ทุกเซตเลยนะคะ ในทุกเด็กเลยนะ ขวานก็มีใช้บ้างนะ ชอบใช้อยู่ ที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็เนี่ย ไม่ได้อัพเลยนะ ไอตัว อะไรเนี่ย ตัวอะไร อุ๊บ เหมือนเป็นนักดาบ อ๋อ Knight นะคะ แล้วก็ กอบลินนะคะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยไม่ได้อัพนะ หรือว่าอย่างตัวโครงกระดูกเนี่ย skeleton เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ cannon อะไรเงี้ย ก็เลยถึงแม้ว่าจะมีการ์ดอยู่เยอะก็ไม่ได้อัพนะคะ ตัวนี้ด้วยนะ อันนี้ก็ยังคิดอยู่นะว่าจะอัพหรือเปล่า เพราะว่ามีการ์ดพอแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้อัพ อันนี้ก็แบบการ์ดเกินมาไกลแล้วแหละนะ แต่ก็ไม่ได้อัพ อันนี้ก็เดี๋ยวคิดก่อนละกันว่าจะอัพดีหรือเปล่านะ ก็เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกมาแล้วกันนะคะว่าอัพอันไหนดีเนาะ อันที่จันยังไม่ได้อัพแล้วค้างๆอยู่ เพราะว่าทองมันหายากนะคะ game นี้ก็เลยแบบจะอัพอะไรก็คิดหนักอะค่ะ <laughs> เพราะว่าจันไม่ค่อยได้เล่นไง คือถ้าเล่นบ่อยมันก็คงจะหาไม่ยากหรอก แต่อันนี้พอดีไม่ค่อยได้เล่นนะ มันก็เลยไม่ค่อยมีทองนะคะ ก็โอเคช่วยกันคิดนะ แล้วก็เม้นบอกกันมานิดนึงว่าควรจะอัพอะไรดีนะคะ ก็โอเคจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ เอาไว้เดี๋ยวจันจะรวบรวมเปิดกล่องมาเยอะๆ แล้วก็ค่อยเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ